มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับ หลายๆครั้งเราก็เป็นคนที่สร้างเหตุและปัจจัยให้เราเป็นคนที่เสียผลประโยชน์ ยึดอารมณ์ เอาแต่อารมณ์ได้ประโยชน์หรือทำให้เราเสียประโยชน์
ให้เรา
คนที่มีสติสัมปชัญญะเขาก็สร้างเหตุและปัจจัยให้เขาได้ประโยชน์ เอ่อ คนที่มีสติปัญญาก็จะ สร้างเหตุและปัจจัยให้เอื้อ ต่อ สภาวะ ธรรม สภาวะธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยากให้เกิดเหตุที่เป็นกุศล
อยาก
แล้วก็สร้างเหตุและปัจจัยที่มันเป็นกุศล เราอยากให้เกิดอกุศล เราก็สร้างเหตุและปัจจัยให้เกิดอกุศลจิตขึ้นต้องใช้สติในการพิจารณาเหตุและปัจจัยปัจจยธรรมที่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดผล
เลย คือปัจจัย
คือ ไม่มีสภาวะธรรมใดที่เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ
ที่
เกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีอะไรที่มันไม่มีเหตุอ่ะ มันมีเหตุทั้งนั้นแหละ เหลือแต่ว่าหาเหตุเจอหรือเปล่า ก็มาดูว่า นั้นผลมันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่บอกว่าศรัทธา ศรัทธาที่ถูกต้องอ่ะ คือศรัทธาข้อแรกคือศรัทธาในเรื่องของ เอ่อ พระธรรมสูงสุด แล้วคำว่าพระธรรมในความหมายก็คือ สัจธรรมอ่ะ สัจจะ สัจธรรม คือสิ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่แล้วในธรรมชาติ เป็นกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว นั่นคือ ทำไมถึงบอกให้ศรัทธาในพระธรรมสูงสุด ทำไมพระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนั้น แล้วรับรู้ ถ้ารับรู้สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติไม่ตรงตามที่เขาเป็นอยู่รับรู้ผิดเพี้ยน นั่นคือบอกว่าก็รับรู้ผิดไง เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ยังเถียงว่ารับรู้ตรงตามความเป็นจริง เออ นั่นคือฝึก ทุกวันนี้ฝึกให้เรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติให้ตรง ยังไม่สามารถรับรู้ได้ตรง เพราะว่ามันมี มีตัวปิดกั้นให้เรารับรู้ได้ไม่ตรง มีหลายเหตุหลายปัจจัยมาก ไปศึกษานาว่าเราอ่ะกำลังเป็นเหตุสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เราเสียประโยชน์หรือเปล่า
ให้พิจารณา
จิตเราไม่เกิดปัญญา จิตเราเกิดอัตตาเกิดมานะทิฏฐิถือการที่จะคอมเมนต์เรื่องของออนไลน์
เวลาดีก็
คุณเลยต้องรู้ให้เท่าทันนะ เหตุและปัจจัยที่มันทำให้ คนรู้สึกไม่ คือการสื่อสาร บนโลกใบนี้ ถ้าสื่อสารด้วยออนไลน์ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้สื่อสารกันอยู่ตรงหน้า เห็นหน้ากันน่ะ ไม่สามารถสังเกตอวัจนภาษาได้ การสื่อสารโอกาสที่จะเข้าใจผิดสูงมาก แล้วการสื่อสารบนโลกออนไลน์เลยต้องระวัง การสื่อสารในประโยคนั้นจะต้องสมบูรณ์ ไม่อย่างนั้นคนอื่นเข้าใจผิด คุณก็โทษเขาไม่ได้ นั่นคือเวลาเข้าใจผิดก็แค่แก้ความเข้าใจผิด อ๋อ อ่านผิดมันก็อ่านกันได้ตัวมันเล็กอ่ะ แล้วตัวมันเล็กอ่ะ แล้วก็มันก็เข้าใจผิดได้ เหตุปัจจัยถ้าเราเข้าใจว่ามันมีเหตุปัจจัยแบบนี้ เราจะเที่ยวมานั่งโกรธชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม แล้วก็คือ ด้วยมารยาทเราจะต้องรู้ว่าเวลาเราเข้าห้องไหนเราควรให้เกียรติเจ้าของห้อง คือสัพบุรุษธรรมอ่ะคุณเลยต้องรู้ว่ามารยาทในการอยู่ในสังคมควรจะทำอย่างไร ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องคุณที่จะมาฟาดงวงฟาดงางฟาดหัวฟาดหางใส่ใส่อารมณ์ระบายอารมณ์ใส่คนอื่นคุณไม่มีสิทธิ์จะบอกให้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นนั่นคือสำหรับคนที่ จิตตื่นรู้คนที่มีมารยาทในสังคมคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้คนที่รับรู้อารมณ์ การที่เราจะรับรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเราจะไม่สร้างอกุศลจิตให้เกิดขึ้นบอกอเหตุกปัจจัย ปัจจัยยี่สิบสี่ หนึ่งอันดับแรกคือเหตุและปัจจัยเหตุกปัจจัยนี่แหละก็คือมันประกอบด้วยหกอย่างเจตสิกหกก็คือ โลภะโทสะโมหะ แล้วก็อโลภะอโทสะโมหะมันคือเป็นจิตกุศลกับจิตอกุศลเวลาเขามาปรุงแต่งมันมีเจตสิกถ้าเป็นอเหตุกปัจจัยเวลาดูเหตุก็เลยบอกว่าธรรมวิจยะให้แยกว่าสองอย่างก็คือหนึ่งข้อแรกเป็น เหตุก็คือกุศลหรืออกุศลธรรมวิจยะเวลาคุณปฏิบัติอ่ะใครก็ตามนะเจริญสติปัฏฐานสี่อ่ะ แยกได้เปล่าว่ากุศลอกุศลแล้วในกุศลอกุศลมันเป็นจิตโลภหรือจิตโทสะโมหะโลภะ แยกได้แยกให้ได้นั่นคือการที่เราเจริญสติปัฏฐานเราเลยต้องรู้ ว่าในการฝึกอบรมให้จิตเกิดปัญญา เพราะทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัย เหตุกับปัจจัยคือหนึ่งปัจจัยแรกว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเหตุมันเป็นเหตุ เหตุชักนำให้เกิดคุณคิดดีพูดดีทำดีคุณก็เหตุผลมันก็ออกมาดีคุณก็ได้ไปสู่สุคติอ่ะ คุณคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเหตุมันก็ไปทุคติภูมิอ่ะไม่มีใครสร้างอ่ะก็สร้างเองสร้างกรรมสร้างวรกรรมให้กับตัวเอง ไม่มีใครช่วยได้อ่ะ ก็ไม่เกี่ยวกับเราเราบอกแล้วไง ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาพูดแบบนี้เพราะว่าข้อแรกคือไม่ต้องสร้างเหตุและปัจจัย ฉันไม่ได้โฟกัสที่ใคร ใครจะเคืองใครจะโกรธจะไม่ได้พาดพิงถึงใครนี่ ถ้าโกรธนั่นคือโอ้คุณสร้างอกุศลจิตให้เกิดขึ้นฟังคนนู้นก็โกรธฟังคนนี้ก็ไม่พอใจฟังคนนั้นก็ไม่ถูกอกถูกใจ นั่นคือคุณสร้างเหตุและปัจจัยให้เกิดจิตอกุศลกับตัวเองล้วนๆคุณแล้วคุณจิตคุณจะเกิดปัญญาได้ยังไงในเมื่อคุณอเหตุกะปัจจัยเนี่ยเหตุปัจจัยคุณสร้างที่มันเป็นอกุศลจิตเลยบอกว่าพยายามตั้งต้นด้วยจิตผู้เรียน จิตผู้เรียนคือจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนฟังให้ฟังให้เข้าใจฟังให้ให้เกิดปัญญาใครพูดก็เหมือนกันเขาจะคุณวุฒิต่ำกว่าแต่บางครั้งคุณอย่าบอกว่าเขาไม่ได้จบปริญญาใครก็ได้เป็นครูเราได้ทั้งนั้นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะเรียนรู้หรือเปล่า จิตเราเกิดปัญญาหรือเปล่าเราได้สังเกตจิตเราละเอียดมากพอหรือเปล่าบอกแล้วไงขอทานก็เป็นครูเราได้ ให้เห็นว่าคนเราอ่ะเหตุเหตุและปัจจัยที่มันเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงเขาถึงมานั่งขอทานทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ มันก็สอนอะไรเราได้ตั้งเยอะแยะถ้ารู้จักคิดบุญเรามัวแต่ไปวิ่งสร้างบุญกิริยาวัตถุสิบแต่บุญใกล้ๆตัวเราอะเราไม่สร้าง ง่ายที่สุดคือการปิดจิตอกุศลอ่ะง่ายที่สุดคือการสร้างเหตุกะปัจจัยน่ะคือคุณไม่เอาเรื่องของตัวอกุศลจิตอ่ะสร้างเหตุจากอกุศล อกุศลจิตคือ ตัวที่มันเป็นเหตุคือโลภะโทสะโมหะ ปิดอกุศลจิตให้ได้เยอะที่สุดคุณก็ได้บุญแล้ว ก็คือคิดดีพูดดีทำดี นั่นก็คือสร้างเหตุและปัจจัยให้มันดีพร้อมคุณก็ได้บุญแล้ว บุญง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเลยแล้วทุกขณะจิตทุกลมหายใจ ระลึกถึงแต่สิ่งที่ดีงามคุณก็ได้บุญแล้ว จิตละเอียดมากขึ้นก็ได้บุญแล้ว เห็นไหม ปิดวาจาไม่พูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่พูดทำให้คนอื่น หงุดหงิดรำคาญใจก็ได้บุญแล้ว เพราะนั้นคือวจีสุจริตอ่ะกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก็ได้บุญแล้วนั่นคืออินทรีย์สังวรศีล พื้นฐานถ้าอยู่บนพุทธศาสนาสิ่งแรกคุณต้องมีศีล เพราะว่าศีลสมาธิปัญญานั่นคือสภาวะที่ทุกคนจะต้องรู้จักอ้าวท่องได้เหตุและปัจจัยบอกแล้วไงคือ
ได้
นอกจากเหตุข้อแรกคือเจตสิกที่เราควรจะรู้จักว่ามันเป็นสาเหตุหกอย่างอ่ะคือกุศลกับบอกุศล
นั่นคือ
เวลาปัจจัยที่สองก็คืออารมณปัจจัยคืออารมณ์อะไรบ้างที่เป็นอารมณ์ นั่นคือเหตุปัจจัยคือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะมีอารมณ์เป็นปัจจัย มีอารมณ์ อะไรที่เป็นอารมณ์บ้างอ่ะปัจจัยโดยมีอารมณ์เป็นเพราะมีอารมณ์เป็นปัจจัย อะไรก็ตามที่เรารับรู้แยกได้เปล่าว่าที่บอกว่าจิตนะจิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ที่ไหนแล้วคือ จะคิดว่าจะเห็นจิตอ่า การเห็นจิตมันก็จิตทุกอย่างก็ไม่ได้เห็นได้ทุกอย่างจิตเห็นได้แค่พลังงานคุณจะไม่รู้หรอกว่าคือเขาคืออะไรเพราะโดยจิตเกิดอะตัวเขาอ่อนเปี้ยเพลียแรงง่อยเปี้ยเสียขาจะตายโดยตัวจิตอะมันถ้าเหตุปัจจัยไปปรุงแต่งตัวเขาเหตุปัจจัยที่เป็นอกุศลจิตไปประกอบเขาก็เลยจะตัวแรงขึ้น เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะจิตบอกแล้วไงบางๆอ่าเขาเรียกว่าจิตประภัสสรเขาไม่มีกำลังหรอกเขาเลยต้องอาศัยเจตสิก โดยอาศัยเหตุอื่นเป็นปัจจัยให้เรารับรู้เวลาเราจะดูจิตก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่าหาร อย่าเที่ยวหารว่าจะดูจะสมาธิจิตอยู่ตรงไหน บอกดูเหตุดูปัจจัยมัน ไปดูเหตุดูปัจจัยไปแยกจิตแยกเจตสิกถึงจะรู้ว่าจิตมันก็อยู่ตรงนั้นแหละจิตกับเจตสิกมันอยู่ตรงไหน ดูที่ดูอะไรก็ได้รับรู้ที่มันเกิดขึ้นคุณก็รู้แล้วว่ามันเขาคืออะไร รู้และเข้าใจนั่นคือไปดูที่อกุศลจิตก็ได้เพราะว่าคือเหตุและปัจจัยที่ปรุงแต่งเป็นปัจจัยคือเป็นอกุศลจิตคุณก็รับรู้ไปดูที่อกุศลจิตนะจิตโลภรู้จักกันทุกคนจิตโลภอ่ะ ไอ้ความอยากได้เวลาคิดถึงอารมณปัจจัยคิดถึงอะไรอ่ะ โลภะมูลจิตจิตโลภทำให้เกิดเป็นอารมณ์อารมณปัจจัย ปรุงแต่งตลอดอยากได้นั่นได้นี่อารมณปัจจัยอารมณปัจจัยเกิดขึ้นที่ไหนทางทวารทั้งหกไง นั่นคืออารมณ์เป็นเหตุอารมณปัจจัยซึ่ง ไอตัวปัจจัยปัญจทวารทั้งเป็นอารมณปัจจัยให้กับมโน
เราเนี่ยห้าเนี่ย
มโนธาตุคือมโนวิญญาณคือใจเราอะ
บอกว่า
เห็นไหม รับรู้จิตอะเขาไม่สามารถที่จะ จิตคือคือสภาพรู้คือผู้รู้แต่เขาอะตัวเขาจะไม่ค่อยมีกำลัง เขาจะต้องอาศัยเจตสิกจะต้องอาศัยเครื่องปรุงแต่งอย่างอื่นปัจจัยยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยอีกคือมหาภูตรูปสี่เราอะธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยรูปและนามเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยหมดเลย ความเป็นเพศหญิงเพศชายเห็นไหมบอกว่าปัจจัยมีเยอะแยะเวลาจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยบอกว่าอย่าพิจารณาอย่าฟันธงเออฟันธงไปอย่างเดียวไม่ใช่ถ้าจะเรียนรู้เรื่องของจิตจะต้องรู้ว่า เขาประกอบด้วยอะไรจะให้เข้าใจจิตก็คือเข้าใจองค์ประกอบก็ด้วย เพื่อนฝูงเข้ามายังไงคือเจตสิกที่มาประกอบอารมณปัจจัยอารมณ์มันเกิดขึ้นทางไหนก็เรียนรู้ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ พอบอกว่าอารมณ์เกิดขึ้นทางตาอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางหู นะก็คืออารมณปัจจัยที่เป็นเหตุ เหตุจิตเกิดขึ้นโดยอารมณ์เพราะว่าถ้าเป็นอารมณ์แยกอีกอารมณ์ดีดีก็คือโสมนัสโสมนัส เวทนาคือโสมนัส แบบนี้นั่นคือเวลาจิตจิตไป รับรู้อารมณ์ นั่นก็ดูแบบนี้เราก็จะดู เราต้องเข้าใจเข้าใจแล้วเวลาจะดูจิตเกิดดับดูได้แค่ที่พลังงาน เห็นจิตเกิดดับคือเห็นพลังงานจิตที่เกิดดับ เอ่อตัวจิตอ่ะไม่รู้หรอกไอ้ตัว ภาษาตัว อะไรก็ตามอ่ะแต่เรารับรู้เวลาจิตเกิดดับเรารับรู้กันที่พลังงานของจิตที่เกิดขึ้น นั่นคือการดู แล้วไปประกอบกับการรับรู้ความรู้สึกเพราะจิตคือสภาพรู้อารมณ์ความรู้สึก ดูเราประกอบเห็นไหมว่าความเข้าใจเราอ่ะ เราต้องประกอบกันหลายส่วนไม่ใช่แค่อ่าดูจิตดูจิตนะ ก็เลยคิดว่าดูจิตดูจิตก็คือ จะเห็น บางครั้งก็เขาเรียกว่า มโนเป็นล้วนๆ นั่นคืออารมณปัจจัยเวลาเรานึกถึงนึกถึงอะไรก็ตามคิดถึงสมมุติว่า คิดถึงคิดถึง อาหารคิดถึง สถานที่ท่องเที่ยวที่เราเคยไปแล้วเรามีความสุข นั่นคือบัญญัติบัญญัติที่เราที่เราใส่คือบัญญัติแบบนี้ที่เป็นอารมณปัจจัยให้กับให้กับมโน ให้กับใจเราเขาเรียกว่า มโนทวาร คือมันเป็นธรรมารมณ์เออ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอโพธัพพะธรรมารมณ์นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์อายตนะหกแล้วก็ตัวธรรมารมณ์เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นบัญญัติไม่ว่าจะเป็นปรมัตถธรรมถ้าจิตเราถ้าใจเรากำลังระลึกถึงรับรู้ณขณะนั้นก็คือเป็นอารมณ์ของของจิตนั่นคืออธิปติปัจจัยปัจจัยที่เป็นใหญ่วิมังสาจะปรุงแต่งไปทางจิตที่เป็นกุศล
หก อารมณ์ของ มังสามัน
วิมังสาคือปัญญาบอกแล้วไงจิตกุศลจะปรุงแต่งไปกับจิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นอกุศล จิตที่เป็นกลางๆก็สามารถปรุงแต่งที่เป็นกุศลกับอกุศลได้
บางครั้งตัว
นั้นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้เป็นอธิปติปัจจัย ทุกครั้งนะ ไม่ได้เป็นอธิปติปัจจัยนอกจากโลกุตระที่เป็นอธิปติปัจจัยเขามีมี วิมังสาเป็นอธิปติปัจจัยอธิ ฉันทาธิปติวิริยาธิปติจินตาธิปติเกิดได้ทั้งกุศลอกุศลแล้วก็เป็นกิริยา กิริยาจิต ส่วนวิมังสาธิปติจะเกิดกับจิตที่เป็นกุศลและกิริยาจิตเท่านั้น
สี่คือ
คือ อนันตรปัจจัยคือปัจจัยที่เป็นการสืบภาวะต่อเนื่องโดยที่ไม่มีช่วงขั้นระหว่างการคือจิตเกิดก็คือไปรวดเดียวเลยไม่มีเหตุมากั้นแล้วก็ตัวสมณนันตรปัจจัยนี้คือเป็นปัจจัยที่ต่อจากเนี่ยคือเขาเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่มีอะไรมาขั้นแล้วเกิดขึ้นตามลำดับนั่นคือตัวอนันตรปัจจัยกับสมณนันตรปัจจัยซึ่งมันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเลยบอกว่า จิตที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีหน้าที่มีกิจอยู่สิบสี่ สิบสี่อย่าง เวลาเขาเกิดคือจิตดวงที่หนึ่งเกิดเขาก็มีหน้าที่ของเขาจิตในแต่ละตัวเพราะนั่นคือการเกิดขึ้นไอ้ตัวที่เรียกว่าสมณนันทรปัจจัยเนี่ยคือเวลาจิตดวงที่หนึ่งเกิดดวงที่สองตามมาโดยไม่มีอะไรมาแทรกแซงนะ คือเขาไม่มีสิทธิ์จิตดวงนี้เกิดแล้วจะตัวอื่นจะมาแทรกแซงหรือจะไปห้ามให้เขาไม่เกิดไม่ได้นั่นคือเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ย อืม แล้วเรื่องของจิตมีหน้าที่อยู่กิจอยู่สิบสี่อย่างคือหน้าที่ของจิตสิบสี่อย่างอ่ะ เออ
ได้บอกว่า
จิตคือสภาพรู้อารมณ์หน้าที่ของจิตที่ว่าเวลาจิตเขาเกิด
ก็
เริ่มจากการปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิจิตคือจิตเกิด เกิดปั๊บมีหน้าที่ปุ๊บ หน้าที่แรกก็คือปฏิสนธิจิตก็คือหน้าที่ที่จะสืบต่อภพใหม่ก็คือมีจิตอยู่สิบเก้าดวง จิตที่จะทำหน้าที่ปฏิสนธิจิตได้มีสิบเก้าดวง ก็คือมีอุเบกขาสันติรณะสองมหาวิบากแปดรูปรูปวิบากห้าอรูปวิบากสี่นั่นคือสิบเก้าปฏิสนธิจิตตัวภวังคจิตทันทีที่เกิดก็มีภวังคจิตคือหน้าที่เป็นตัวที่
แล้วก็เวลาเรียน
รักษาคือคงไว้ความเป็นภพอ่ะแล้วก็ หน้าที่ที่สามคืออวัชนะอวัชนะก็คือหน้าที่คือคำนึงถึงอารมณ์มันนั้นคือคือมีจิตสองดวง คำนึงถึงอารมณ์ตัวที่เป็นภวังคจิตอ่ะปฏิสนธิจิตสิบเก้าตัวภวังคจิตก็มีสิบเก้าดวงนะ แล้วก็ตัวทัศนะ ทัศนะคือหน้าที่ที่เห็นรูป อ่าก็จะมีอยู่จักขุวิญญาณอยู่สองสวรตัวสวนะก็คือหน้าที่ที่ได้ยินเสียงก็มีโสตวิญญาณสอง ไอ้ที่สองนี่คือกุศลกับอกุศลนะเขาแยกเป็นกุศลกับอกุศล เลยบอกว่าเวลา เวลาแยกเรื่องของสภาวธรรมธรรมวิจยะน่ะให้แยกอันดับแรกคือดูว่าเป็นกุศลกับอกุศล อกุศลไม่เอาแค่นั้นน่ะ ฝึกแยกอกุศลให้ได้แล้วเราก็จิตเราก็จะเริ่มละเอียดขึ้นแล้วพอเกิดอัตตาเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเริ่มเริ่มเห็นเริ่มเห็นมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างหน้าที่ตัว คายนะคือหน้าที่รู้กลิ่นก็คือตัวเป็นคณะวิญญาณสอง ที่บอกว่าจักขุทั้งหมดอะตาหูจมูกลิ้นกายใจอะจะมีตัววิญญาณสองนะวิญญาณที่เป็นกุศลกับอกุศล ก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวไอ้ตัว สัน ตัวที่หน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ที่รับรู้กลิ่นรับรู้รสตัวหน้าที่ที่รับรสหน้าที่ที่เกี่ยวกับโพธพะหน้าที่ที่ รับอารมณ์เสพอารมณ์เนี่ยก็คือสัมปติชนะแล้วก็สันติรณะหน้าที่ที่สิบก็คือหน้าที่ที่พิจารณาอารมณ์แบบเนี้ย ก็ตัวไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีสันติร สันติรณะสามก็คือจะเป็นอุเบกขา อุเบกขาสันติรณะที่เป็นอกุศลวิบากกับกุศลวิบากแล้วก็โสมนัสสันติรณะเนี่ยคือหน้าที่เขามีกิจอยู่ตัวอุเบกขาสันติรณะเนี่ยทำหน้าที่ได้ได้ห้ากิจนะในห้าอย่างคือปฏิสนธิ จิตได้ภวังคจิตแล้วก็จุติจิตกิจ แล้วก็มีหน้าที่คือสันติรณกิจได้แล้วก็ตถารัมพนกิจได้นั่นคือหน้าที่ของหน้าที่ของจิตคือจิตเขามีหน้าที่แล้วก็หน้าที่ที่สิบเอ็ดคือโวทัพพะโวทัพพนะคือหน้าที่ตัดสินอารมณ์แล้วก็ตัวชาวนะคือหน้าที่คือเสพอารมณ์อ่ะ ที่บอกว่าทำไมเราถึงรับรู้อารมณ์ได้เพราะจิตเขามีหน้าที่เสพอารมณ์ไงแล้วไอ้ตัวเสพอารมณ์ของเขาน่ะมีตั้งเจ็ดขนาดจิต เจ็ดขณะจิตตัวเสพอารมณ์นะแล้วก็มีหน้าที่คือตัวไอ้จุติจิตคือจิตเคลื่อนไปสู่ภพใหม่นี่คือหน้าที่ของจิตที่บอกว่าเวลาจิตเกิดอ่ะเขามีหน้าที่มีกิจของเขาเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาตามกิจตามภารกิจหน้าที่ เรียนรู้เรื่องของจิตตามเรื่องของจิตก็เลยต้องรู้ว่าจิตน่ะเขามีหน้าที่ของเขาเขาก็ทำแบบนี้แหละเราก็เลยต้องรู้ว่าเออจิต จิต แปดสิบเก้านั่นคือปรมัตถธรรมเจตสิกห้าสิบสองเจตสิกห้าสิบสองถ้าแบ่งเป็นขันธ์ถ้าเรียกเป็นขันธ์ก็เวทนาขันธ์เวทนาขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่งแล้วก็สังขารขันธ์ห้าสิบ ถ้าแบ่งเป็นขันธ์อ่าทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยที่เป็นเหตุปัจจัยที่หกคือสหชาตะปัจจัยก็คือปัจจัยที่เกิดร่วมอ่ะสหชาตะ อย่างมหาภูตรูปเราอ่ะคือธาตุดินน้ำลมไฟเราเนี่ยเป็นมหาเขาเรียกว่าสหชาตปัจจัยที่เป็นให้เกิด แบบนี้นั่นคือเวลาคำพูดว่า จริงๆแล้วถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องของปัจจัยยี่สิบสี่ก็ไม่ได้เรื่องยากเซิร์ชเข้าไปก็หาอ่านได้แล้วก็เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจที่มาพูดให้ฟังแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเรียนรู้เรื่องของธรรมะบางคนก็คือเรียนรู้แบบ ตื้นๆตื้นๆแล้วก็คิดว่าเข้าใจแล้ว เลยบอกว่าเวลาพิจารณาอารมณ์เวลาพิจารณาเหตุและปัจจัยปัจจัยยี่สิบสี่เขามาปรุงแต่งเวลาดูเวลาดูสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะพิจารณาเวลาจะดูให้เห็นจิตเห็นรูปเห็นนามเข้าใจเหตุและปัจจัยคุณเลยต้องเลยต้องใส่รายละเอียดแบบนี้เพราะว่ามันจะไปมีความสำคัญตอนที่จิตคุณพอขึ้นเรื่องของมรรคมรรคญาณมรรคผลน่ะ คุณต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจคุณเลยต้องใส่พวกบัญญัติแบบนี้เข้าไปเรียนต้องเรียนปริยัติอีตอนพื้นๆอีตอน เอ่อเรียนก็ ก็ไก่งองูปอปาเรียนพื้นๆแบบนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอก จะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้จะเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากขึ้นระดับโสดาบันนะคุณต้องเข้าใจและคุณต้องต้องศึกษาให้เข้าใจเพราะอะไร มันจะไปตอกย้ำเรื่องของศรัทธาคุณ มันพอศรัทธาคุณแน่น นั่นคือคุณถึงเวลาคุณ ลดวิจิกิจฉาเอ่อโสดาบันต้องละวิจิกิจฉาได้คุณไม่งั้นคุณจะเกิดลังเลสงสัยในจิตคุณจะลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าคุณไม่รู้ศาสตร์ของพระพุทธเจ้าสอนอะไรไว้ละเอียดมากมายลึกซึ้งคุณก็กลายเป็นว่าคุณก็ดูหมิ่นน่ะดูหมิ่นคิดว่าเลยตั้งตนเป็นคือเกิดเขาเรียกว่าศีลพัตตปามาสเลยตั้งตนเป็นศาสดาได้ง่าย แต่ถ้าคุณศึกษาละเอียดแบบนี้คุณจะไม่กล้าหาญกล้าบอกแล้วไงจะมาพูดพุทธวจนะซั่วๆมั่วๆเออจะเอาบาลีท่องมาใส่หัวคนอื่นไหม จะเอาพุทธวจนะประโยคนั้นประโยคนั้นเอาทาตุกคาถาประโยคนั้นมาใส่คนนู้นคนนี้ไหมเออจะไม่ เราจะไม่ทำเพราะว่าเวลาเราศึกษาถามว่าบางทีเราก็จำเรื่องของบาลีไม่ได้หรอกแต่เราเรียนรู้เราฝึกฝนจิตให้เราเกิดปัญญาเราเข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุถามว่าจะให้พูดไอ้ตัวบาลีไอ้เนี่ยก็พูดผิดพูดผิดพูดถูกมันออกเสียง คนที่เรียนแค่บาลีพื้นๆเออบาลีพื้นๆก็พออ่านถูก แต่ถ้าเกิดว่าบาลีที่มัน ยากๆก็อ่านไม่ถูกหรอกก็เลยบอกว่าไอ้ที่อ่านไม่ถูกไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ <laughs> รู้ว่าอ่านไม่ถูก <laughs> หมายที่รู้คือรู้ว่าอ่านไม่ถูก <laughs> รู้ว่าไม่เก่งบาลี รู้ว่าคือเราศึกษาด้วยตัวเองเราไม่ได้มานั่งเรียนบาลีเราไม่ได้เรียนนักธรรมเอกนักธรรมโท ไม่ได้เรียนเลยเรียนเพราะว่าคือต้องเอามาดูเรื่องของจิตเราเอง เพราะว่า จิตเราพอเราเราทำปฏิบัติไปแบบนี้จิตเราก็จะเพิ่มความเพียรเขาอยากรู้มากขึ้นก็เลยไปขวนขวายเรียนรู้เพิ่มขึ้น พอเรียนไปปฏิบัติไปปุ๊บได้สภาวะธรรมแบบนี้พอไปปฏิบัติแล้วพอไปอ่านอีกรอบนึงอ่านเรื่องดูเรื่องของปัจจัยยี่สิบสี่เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามรอบนะความเข้าใจนะความเข้าใจก็ต่างกันทั้งสามรอบ ก็เลยบอกว่าคุณอะลองไปศึกษาไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรก็ตาม ลองศึกษาแล้วลองลองประเมินตัวเองแบบนี้จิตนิ่งๆประเมินว่าความเข้าใจเราอะเข้าใจแตกต่างมากขึ้นนั่นบอกอะไรบอกสภาวะธรรมเราที่ต่างกัน สภาวะธรรมบอกถึงศรัทธาที่ต่างกันบอกถึงว่าความเพียรที่ต่างกันวิริยะ วิริยาธิปติปัจจัย <laughs> มาคือนั่นคือเห็นไหม ก็ค่อยๆใส่พวกความรู้แบบนี้เข้าไป ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าการฝึกฝึกปฏิบัติธรรมคนฝึกปฏิบัติธรรมยังลดอัตตาไม่ได้คนฝึกปฏิบัติธรรมยังคุมอารมณ์ไม่ได้ยังคุมสติไม่ได้ เลยบอกว่าแค่พูดแบบนี้นั่นคือจิตออกนอก พูดแบบนี้นั่นหมายความว่ากำลังดูดูถูกคนอื่น อืม พอเริ่มแต่ก่อนอ่ะพอเริ่มพอเริ่มพูดเรื่องของพวกนี้ แล้วจิตก็จะรู้สึกว่าว้าวคนที่ไปนั่งนั่งเดินเดินยืนยืนนอนนอนนอนอ่ะรู้มั้งปะ <laughs> ปรามาสเขาซะอย่างนั้น <laughs> รู้มั้งปะ <laughs> เลยบอกรู้ไม่รู้ก็เรื่องของเขา <laughs> เขาทำก็คือคนเราอ่ะมันมาแต่บุญ มันมีกรรมกรรมมุปทานมันมีกรรมมันมีเหตุมันมีปัจจัย <laughs> เขารู้ก็คือเขาก็รู้บางคนก็อาจจะรู้ก็ได้บางคนก็อาจจะรู้น้อยหน่อยบางคนอาจจะรู้เยอะหน่อย ตอบไม่ได้เลยว่าใครรู้หรือไม่รู้ <laughs> แต่เขาชอบที่จะไปเดินเดินนั่งนั่งยืนยืนนั่นคือความชอบของจิตเขาเขาชอบแบบนั้นเขาก็ไปแบบนั้น ส่วนเราเราทำอะไรอยู่ก็ตามว่าเราทำอะไรก็เรื่องของเรา <laughs> ฉันทำอะไรก็เรื่องของฉัน เห็นไหมเดือดร้อนไหมทีนี้ก็ไม่เดือดร้อนทีนี้ใครจะสภาวะธรรมสูงต่ำกว่าฉันฉันก็ไม่สนใจหรอกฉันก็สอนของฉันไปตามเรื่องตามราว
ฉันก็พูด
อัญญะอัญญมัญญปัจจัยก็คือเป็นปัจจัยที่ เป็นปัจจัยที่ซึ่งอาศัยซึ่งกันและกันก็อย่างที่บอกว่ามหาภูตรูปสี่ เวลามหาภูตรูปสี่ก็เป็นปัจจัยเป็นอัญญสมานะปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิจิตนะเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดนามและนามขันธ์นะทั้งหมดใจที่ ที่เก้าเรื่องอุปนิสัย ปัจจัยก็คือ เป็นปัจจัยที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเคลื่อนหนุนกระตุ้นให้เกิดขึ้นพวกนี้จะเป็นกุศลกรรมที่เกิดขึ้นก่อน แล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดอย่างสมมุติว่า อุปนิสัยปัจจัยคือถ้ากุศลกรรมเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นตัวที่เป็นอุปนิสัยปัจจัยคือให้กุศลกรรมตัวตัวที่เกิดขึ้นทีหลังเกิดขึ้นตามมา เวลาเราบอกว่าพยายามให้สร้างจิตกุศลอ่ะเวลาให้คิดดีพูดดีทำดีอ่ะตัวจิตกุศลต่อไปก็จะเกิดขึ้นเพราะบอกว่าทำไมถึงต้องตั้งต้นด้วยจิตที่เป็นจิตกุศล ต้องเป็นจิตผู้ให้จิตผู้รู้จิตผู้เรียนจิตกตัญญูอ่าพวกนี้เพราะว่ามันจะเป็นเหตุและปัจจัยเอื้อให้จิตกุศลเกิดขึ้นแต่ถ้าจิตคุณตั้งต้นด้วยจิตโลภตั้งต้นด้วยโทสะตั้งต้นด้วยโมหะมันก็เป็นเหตุและปัจจัยเอื้อให้จิตอกุศลเข้ามาปรุงแต่งถึงบอกว่าเวลาเกิดโทสะจริต เวลาเกิดอารมณ์ที่มันเป็นด้านลบ มันคือจิตอกุศลแล้วตัวจิตอกุศลที่น่ากลัวที่สุดคือคือโมหะคือจิตหลง เขาจะปรุงแต่งแบบบางๆมากับอุเบกขาอาศัยเหตุปัจจัยมากมายเกิดขึ้น ใช่ค่ะมันเกิดขึ้นเป็นวงจรเลยต้องดูเลยบอกว่า ง่ายที่สุดคือ ให้ที่ให้รู้เหตุและปัจจัยเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุและปัจจัยเยอะแต่เวลาให้เฝ้าระวังอ่ะคือโฟกัสง่ายๆคือจิตให้ธรรมวิจยะคือจิตที่เป็นกุศล ยังแยกเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่อารมณ์แบบนี้ยังรู้ไม่ได้คือจิตยังไม่ละเอียดแต่ถ้าเกิดว่าพอเก่งขึ้นก็จะบอกว่าอันนี้อกุศลนี่อกุศลอันนี้โลภะโลภะมูลจิตนี่โทสะมูลจิตอันนี้โมหะมูลจิตเนี้ยเราจะแยกได้นั่นคือเวลาเราจิตเราเก่งขึ้นละเอียดขึ้น แต่ในจังหวะที่เราเริ่มต้นใหม่บอกว่าง่ายๆคือตีหัวใหญ่ๆคือกุศลอกุศล ให้ดูอกุศลอกุศลดูที่อารมณ์ จิตยังไม่เห็นยังไม่เห็นจิตอะไรละเอียดขนาดนั้นก็ดูที่อารมณ์ เพราะว่าดูเวลาดูเวลาอ่านเห็นไหมว่าเวลาอ่านจิตอ่ะ แม้แต่คำพูดเล็กๆอ่ะ มันแฝงด้วยอารมณ์ มันมีอารมณ์อยู่ในนั้น ถึงบอกว่าเวลาคุณฝึกเป็นผู้ฟังอย่างลึกซึ้งอ่ะ คำพูดแม้แต่คำพูดอะไรหางเสียงสะบัดจึ๊ดนึงอ่ะก็รู้แล้วอารมณ์อยู่ประมาณไหน นั่นคือคนที่ถึงบอกว่าทำไมทำไมถึงอ่านใจคนอื่นได้ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรอกนะจิตไม่ได้เป็นจิตอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรหรอกคือ คุณลองฝึกให้จิตคุณละเอียดดูสิแล้วคุณก็จะรู้ความหมายที่เขาพูดเรื่องเรื่องมีอยู่แค่นั้น ที่สิบที่สามสิบสามก็คือกรรมปัจจัยก็คือปัจจัยที่เกิดจากกรรมคือเจตนาเจตสิกอ่ะ ตัวเจตจำนงของเจตสิกคือกุศลอย่าง ตัวกุศลกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน กุศลกรรมและอกุศลกรรมเป็นปัจจัยให้เป็น วิบากวิบากขันธ์แล้วก็เป็นตัวเรื่องของ มันเป็น ทุกอย่างมันเป็นกรรมปัจจัยคือมีเจตนา มีเจตนาเจตนาเจตสิก เป็นเหตุ เป็นสมบูรณ์เกิดกรรมปัจจัย เขาคือเวลาเกิดอะไรขึ้นที่เรียกว่า ไปสัปปยุตกับวิปยุตอ่ะ มันก็เกิด เกิดสหชาตกรรมปัจจัยขึ้น สหชาตกรรมปัจจัยก็คือเป็น ในเรื่องของ กรรมหรือเจตนาเจตนาเจตสิกที่เกิดขึ้นกับวัตถุเกิดขึ้นกับจิตทุกดวงเป็นปัจจัย แก่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกัน นั่นคือเกิดจิตตรูติดจิตตชรูปขึ้น และตัวไอ้ตัวกรรมปัจจัยก็จะแบ่งเป็นอีก สองสาม เหตุกรรมปัจจัยนะก็ไปดูรายละเอียด ค่อยๆค่อยๆใส่ไปให้กับจิต บางทีคำบาลีก็ไม่สะดวกที่จะพูด <laughs> เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะเคาะกะโหลกเอา <laughs> พูดผิด <laughs> พูดผิด สิบสี่คือวิปากวิวิปากะปัจจัยก็คือปัจจัยที่เป็นวิบาก เพราะนั้นคือเป็น